พาคุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของการลักลอบขนยาเสพติดกันหน่อย คราวนี้เป็นยาไอซ์ปริมาณเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยตำรวจนครบาลแสมดำนะครับจับกุมผู้ต้องหาที่มีการลักลอบขนยาไอซ์น้ำหนักรวมกว่า
ค่ะ
สองร้อย กิโลกรัม ขณะจอดรถที่บริเวณหน้าปั้มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนพระรามสองครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลแสมดำตรวจยึดของกลางเป็นยาไอซ์น้ำหนักรวม สองร้อยเอ็ด กิโลกรัม บรรจุในกล่องกระดาษสีน้ำตาลจำนวน เจ็ด กล่องนะครับ พร้อมกับจับกุมนายยูนลำซึ่งเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสก็เป็นคนใต้ ขณะออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อที่จะป้องกันเหตุอาชญากรรม จนได้มาพบรถกระบะต้องสงสัยจอดอยู่ที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตท.บนถนนพระรามสองฝั่งขาออกนั่นเองครับ
ค่ะ
ทางด้านของท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านเปิดเผยว่าตำรวจเนี่ยพบรถกระบะต้องสงสัยจอดอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันบนถนนพระรามสองขาออก และสังเกตเห็นมีรถยนต์กระบะสีดำสี่ประตูจอดกีดขวางการจราจรอยู่ เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบ แต่ว่าระหว่างนั้นคนขับแสดงท่าทางมีพิรุธเนี่ยฮะพอแสดงท่าทางมีพิรุธปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีการตรวจค้นกันต่อ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะมีพิรุธนะคุณรัน
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะฮะพอเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะตื่นเต้นนี่นะครับ
เออ
แล้วก็ยังพบว่าภายในห้องโดยสารมีกล่องกระดาษสีน้ำตาล ลักษณะปิดผนึกมิดชิดจำนวนหลายกล่อง วางซ้อนอยู่จึงขอตรวจสอบหน่อยนะครับ จากนั้นคนขับรถพยายามจะขับรถถอยหลังเพื่อที่จะหลบหนีไปตำรวจได้มีการใช้มือดึงกุญแจรถพร้อมกับดับเครื่องยนต์นั่นเองครับเนี่ยฮะก็เป็นวิธีการของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีแบบนี้นะคุณรันคุณผู้ชม ก็คือจะยื่นมือเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือดับเครื่องยนต์แล้วก็ดึงกุญแจรถออกมานี่นะครับ
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้คนร้ายเนี่ยขับรถไปต่อได้นั่นเองครับ ผลการตรวจสอบในกล่องกระดาษก็ไปพบไอซ์นะครับซุกซ่อนอยู่ จึงตรวจยึดไว้ดำเนินคดี แต่ว่าการสอบสวนผู้ต้องหายังให้การภาคเศษว่าเป็นเพียงผู้รับจ้างให้ไปนำยาไอซ์จากพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพ เพื่อนำไปวางไว้บริเวณแยกวังมะนาวที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งตำรวจก็จะมีการขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลแสมดำนะครับ ซึ่งเป็นผลการปฏิบัติของเจ้าที่สายตรวจนะครับ ในการตรวจค้น ในการตรวจตรวจตราพื้นที่นะครับ บริเวณถนนพระรามสองนะครับ ก่อนจะเข้าปั๊มปตท นะครับเบื้องต้นเขาพบว่ามีรถจอดอยู่ต้องสงสัยนะครับ จึงเข้าไป ตรวจค้นผู้หาก็มีลักษณะมีพิรุธนะครับจะหลบหนี จึงได้เชิญตัวมา ตรวจรถอีกครั้งหนึ่งที่ที่สน.นะครับระหว่างการ ตรวจค้นจับกุมนะครับก็อยู่ในการ บันทึกในกล้องพรบซ้อมทรมานนะครับเมื่อสักครู่เจ้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งแล้ว นะครับก็เป็นผลการปฏิบัติของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ซึ่งทั้งผมทั้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับทั้งท่านผอ.ปวสกทมนะครับท่านรองธินกรนะครับซึ่ง รับผิดชอบในส่วนของ การปราบปรามยาเสพติดนะครับท่าน พี่หนุ่มนะครับรองผู้บัญชาการนะครับรับผิดชอบพื้นที่บกนเก้า ครับก็เป็นผลการปฏิบัติร่วมกัน ซึ่งนครบาลเนี่ยมีผลการปฏิบัติที่อย่างต่อเนื่องมาตลอด ทั้งการยึดทรัพย์การจับกุมรายย่อย รายกลางรายใหญ่ก่อนที่ยาเสพติดจะลงไปสู่ชุมชน แล้วก็ก็วันนี้ก็มาชมเชยด้วยมามอบ ของรางวัลกับผู้จับกุมด้วยนะครับ มาชื่นชมในการปฏิบัติงานการใช้ปฏิภาณไหวพริบของเจ้าที่ตำรวจที่เป็นเจ้าที่ตำรวจท้องที่ นะครับ แล้วก็ ในภาคส่วนของกองกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้ายังมีกตตลนะครับ ที่ให้ความดูแลเจ้าที่ตำรวจตลอดนะวันนี้คุณจันทร์ก็มานะครับ ก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่า นครบาลเราทำงานอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวให้ให้ผู้ปฏิบัตินะครับท่านผู้กำกับเขาอธิบายเพิ่มเติมเลยนะครับแต่ในภาพรวมๆเนี่ยทางเลขาธิการปปสท่านท่านอยู่ด้วยท่านมาตรวจสอบของกลางด้วยท่าน ท่านลึกถึงขนาดเช็คประวัติผู้ผู้ต้องหามาแล้วว่าว่าท่านเคยต้องคดีมาอย่างไรเดี๋ยวถามจากท่านนะครับถามท่านรองผู้บัญชาการครับเชิญเชิญท่านผู้กำกับขยายผล
ยี่สิบสาม พฤษภาคมครับช่วงเวลา สิบเจ็ดสามสิบ น.ซึ่งขณะที่ ช่วงนั้นมันจะมีฝนตกปล่อยๆนะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่สายตรวจตรวจบริเวณถนนพระรามสองไปถึง ปั๊มปตท ฝั่งขาออก เลยปั๊มไปประมาณห้าสิบเมตรซึ่งเป็นทางออกของปั๊ม สังเกตเห็นว่ามีรถกระบะมิตซูสีดำ จอดอยู่ค่อนข้างจะกีดขวางการจราจรในขณะออกจากปั๊ม แล้วก็เราสังเกตและเห็นเป็นลักษณะรถยกสูง ในกระบะไม่มีบรรทุก กระบะเปล่านะครับแล้วก็แต่สังเกตเห็นว่าทำไมรถมัน เหมือนรับน้ำหนักค่อนข้างมาก ก็เลยสั่งให้พลขับจอดใกล้ๆ พอ สังเกตเห็นว่ารถกระบะสีดำนั้นเปิด ประตูฝั่งคนขับพอคนขับก็คือผู้ต้องหาก็คือนาย บางบางลำครับเห็นตำรวจก็เลยมีอาการตกใจ พอตกใจ สองศูนย์ก็คือร้อยตำรวจเอกทัศนาทองเบี้ยเลยลงจากรถแล้วก็ให้ พลขับจอดปิด ด้านหน้า ในลักษณะที่คุยก็สังเกตเห็นลัง บรรจุสิ่งของอยู่ได้อยู่ในในเก๋งรถ แล้วก็เลยสอบถามว่าขณะ ขณะที่คุยนี้ผู้ต้องหาเนี่ยได้จับเกียร์อยู่ตลอดและพยายามที่จะเข้าเกียร์ถอยหลังเพื่อจะหลบหนี ในขณะเดียวกันสองศูนย์ที่ยืนคุยอยู่นั้นก็เลย หยิบกุญแจดับเครื่องเสร็จแล้วก็ดึงกุญแจออก แล้วก็บังคับให้ให้สั่งให้ลงจากรถแล้วก็มาตรวจค้นขณะตรวจค้นตัวนี่ยังไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย สอบถาม ผู้ต้องหา ผู้ต้องหาให้การว่าสินค้าในลังนั้นเป็นบุหรี่หนีภาษี ก็ขณะเดียวกันก็เลยได้เรียกสายตรวจ อีกหนึ่งสายมาร่วมทำการตรวจค้นครับ แล้วพอ ซึ่งการตรวจค้นตรงนั้นนะ ยังไม่สะดวกในการตรวจค้นเพราะว่ากีดขัดกีดขวางการจราจรก็เลยเชิญตัวมาตรวจค้นหลังสน.ซึ่งในขณะที่นำตัวเข้ามาก็ได้ตั้งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ตลอดครับผลการตรวจค้นปรากฏว่าเป็นยาไอซ์จำนวนสองร้อยหนึ่งก้อนครับก้อนละหนึ่งกิโลครับรวมสองร้อยหนึ่งกิโลครับครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ช่วยแล้วก็ท่านรองผบชนนะครับแล้วก็ท่านผู้การนเก้า นะครับท่านผู้กำกับครับ จากคดีนี้นะครับก็อย่างที่ท่านผู้ช่วยได้กรุณากล่าวชมเชยนะครับผมก็ขออนุญาตชมเชยและก็ชื่นชมในไหวพริบจริงๆนะครับซึ่งเป็นสองระยะด้วยระยะแรกก็คือสังเกตรถระยะที่สองก็คือในขณะที่กำลังจะหลบหนีเราสามารถที่จะไปบิดกุญแจไปดับเครื่องได้ นะครับ ใน ผู้ต้องหาคดีนี้เองนะครับก็จริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขามีประวัติเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดมาตั้งแต่ปีสามเก้านะครับมีประวัติ ถูกจับกุม ตั้งแต่ปีสามเก้าเป็นต้นมานะครับก็เป็นเรื่องสารระเหย ปีสามเก้าแล้วก็ ปีสี่สอง นะครับแล้วก็ปีสี่สี่ นะครับ พอหลังจากนั้นในปีสี่แปดเองเนี่ยก็เริ่มเกี่ยวข้องกับเรื่องกัญชาและขณะนั้นยังเป็น สิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ แล้วก็ในปี หกสี่นะครับก็โดนคดีในส่วนของ สน.มีนบุรีนะครับ สามคดีสี่คดีแรกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางภาคใต้นะครับแต่ว่าในชั้นนี้เองเนี่ยคดีปีหกสี่เองเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นในพื้นที่มีนบุรีเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ผู้ต้องหาเนี่ย คิดว่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็ได้รับทราบจากชุดขยายผลนะครับว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องในเครือข่ายกับทางใต้เพราะเขาเป็นคนทางใต้นะครับก็คงจะต้อง มีการ ร่วมมือในการขยายผลเครือข่ายแล้วก็เรื่องยึดทรัพย์นะครับตามแนวนโยบายข้อสั่งการของรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบคุณครับ
นะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับในส่วนของการขยายผลนะครับ จากนโยบายรัฐบาลและนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้ช่วยเองนะครับท่านก็เน้นย้ำว่าให้ทุกคดีก็ขอให้มีการขยายผลนะครับทั้งขึ้นบนและก็ลงล่างและก็เรื่องของมาตรการยึดทรัพย์ต่างๆนะครับซึ่งคดีนี้เหมือนกันนะครับอย่างที่ท่านผอ.ปสกทมบอกเมื่อสักครู่ครับก็จะมีที่เกี่ยวเนื่องไปที่พื้นที่ตอนใน นะครับแล้วก็ไหลลงไปพื้นที่ทางภาคใต้ซึ่งยาล็อตนี้จากที่ทางทีมขยายผลขยายไปนะครับก็คงจะลงไปที่ทางพื้นที่ภาคใต้ก็นโยบายท่านผู้ช่วยแล้วนะครับก็ประสานกับทางพื้นที่ภาคใต้ว่าขอให้ไปขยายผลในข้างล่างนะครับว่าเป้าหมายที่จะไปนะครับรวมทั้งตามภูมิลำเนาของเขาและก็สิ่งที่เขามีประวัตินะครับก็คงจะมาทำข้อมูลแล้วก็ขยายผลในเรื่องของการนำไปจำหน่ายนะครับแล้วก็ทรัพย์สินที่เขาได้มาจากการค้าขายยาเสพติดก็คงสู่มาตรการการยึดทรัพย์ในขั้นตอนต่อไปครับขอบคุณครับ